สวัสดีครับ กลับมาพบกับผมไอทออโต้กันอีกแล้วเช่นเดิมครับ วันนี้เนี่ยมีรถเก๋งตัวท็อปมานำเสนอครับ เป็นรุ่นหายากและต้องบอกเลยว่าราคาดีมาก เป็นรถบ้านด้วยนะครับสำหรับคันนี้ครับ Toyota Corolla Altis 1.8 ตัว V ปี 2016 ครับ ท็อปสุดในรุ่นแล้วนะครับ คันนี้เป็นรถบ้านซื้อเงินสดไม่มี VAT นะครับ กับราคาตั้งขายอยู่แค่ 379,000 บาทครับ และไมล์แค่ 100,000 โลเท่านั้นต้องบอกว่าไมล์น้อยมากเลยสำหรับรถปี 2016 นะป้ายทะเบียน 5กไก่คควาย 894 กรุงเทพมหานครผมให้ป้ายทะเบียนนี้ไปเลยนะเป็นตัวโฉมกระจังหน้าโครเมียม 3 เส้นนะเหลี่ยมสันตัวรถเดิมคมชัดโครงสร้าง warranty ไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำครับ เป็นรถบ้านแท้ๆเลย ไฟหน้าโปรเจคเตอร์ไฟ daytime running light ครับ ด้านล่างมีไฟตัดหมอกให้เรียบร้อยชุดโคมไฟสวยๆครับ ใสๆเลยนะครับ กระจกเนี่ยตาปั๊มโตโยต้าทุกบานเลยนะครับ ไม่มีแตกไม่มีเปลี่ยนครับ ภาษีพรบไม่มีขาดครับ ส่วนล้อเนี่ยจะเป็นล้อแม็กปัดหน้าเงานะครับ two-tone ขอบ 16 เดิมจากโรงงานดิสเบรก4ล้อระบบเบรก ABS ครับ คันนี้รัดด้วยยางมิชลินครับ ปี 2023 สัปดาห์ที่ 14 ต้องบอกว่าเป็นยางใหม่เลยนะครับ รหัส 205/55 R16 ดอกยางใหม่ๆ แบบนี้เลยครับผม โครงสร้างซุ้มล้อเดิมโช้คเดิมครับ เครื่อง Duo VVTi นะครับกระจกมองข้างปรับพับไฟฟ้าพร้อมไฟเลี้ยวมีให้ครบถ้วนครับ มือเปิดนะครับ ตกแต่งด้วยกรอบโครเมียมสวยงาม ภายในจะเป็นโทนสีดำล้วนครับ เบาะหนังปรับไฟฟ้าฝั่งคนขับครับ ตรงทางขึ้นบันไดนะครับ ก็ยังมีสติกเกอร์นะแปะอยู่เลยนะครับผมน็อตประตูเสาบีไม่มีแกะไม่มีถอดครับ เพจเดิมโรงงานไม่มีรอยชำรุดไม่มีรอยแกะครับ ส่วนเม็ดอาร์ตนะครับต่างๆโหต้องบอกว่าแน่นมากนะ อันนี้คือการันตีความเดิมเลยนะ ไม่แบบว่าแบบแทบจะไม่ถูกแกะดูเลยอะ รถบ้านแท้ๆมือเดียวจากป้ายแดงครับคันนี้ใครสนใจหรือว่าตามหาอยู่เนี่ยรีบติดต่อมาได้เลยนะครับผมถ้าพลาดแล้วเนี่ย โอ้โห ผมบอกเลยว่าเสียดายมาก ด้านหลังกว้างๆ เครื่องยนต์เบนซินล้วนครับ ไม่เคยติดแก๊สนะ ดูเม็ดอาร์ตด้านหลังดูเห็นไหมรอยจับนะครับยังอยู่เลยนะครับ ด้านหลัง ไม่มีร่องรอยของการทำสีเลยนะคันนี้สวยๆ เดิมๆ จากโรงงานสนใจ 0894807362 ครับ ผมไอทออโต้ถ้าอยากเข้ามาดูรถตัวจริงมาทดลองขับกันก่อนได้นะครับ ที่บริษัททออโต้ติดถนนใหญ่สุวินทวงศ์มีนบุรีกรุงเทพครับ เปิดทุกวันเลยนะฮะ ตั้งแต่ 9 โมงเช้าจนถึง 2 ทุ่ม 3 ทุ่มก็ยังเปิดอยู่นะฮะด้านหลังสวยๆ เหลี่ยมสันเดิมๆนะครับฝากระโปรงท้ายเดิม รุ่น 1.8 ตัว V ครับ ท็อปสุดแล้วของ Toyota Altis โฉมนี้นะครับ ไฟท้าย LED ด้านล่างตกแต่งด้วยไฟทับทิมทั้งสองฝั่ง กล้องหลังติดตัวรถมีมาให้ครับ สภาพสมบูรณ์นะครับ ห้องเก็บของกว้างๆ ถาดรองถาดยางพลาสติกมีให้ เบาะด้านหลังเนี่ยสามารถพับได้ด้วยนะครับ เบาะแถวที่ 2 ด้านหลังสามารถพับได้ด้วย ดูโครงสร้างครับ ซีลเดิมเชื่อมเดิมสวยเลย เม็ดอาร์ตเดิมซีลเดิมหมดเลยนะครับผมฝากระโปรงเดิมจากโรงงานนะครับ รอยซีลก็เล็บจิกเข้าปกติเลยครับ ซีลเดิมติดมากับตัวรถครับ สภาพสวยสมบูรณ์เลยนะฮะ แล้วก็ในส่วนของด้านล่าง บล็อกเครื่องมือแม่แรงยางอะไหล่คืออยู่ครบถ้วนครับ แล้วดูโครงสร้างครับพี่ครับ รอยซีลรอยเชื่อมเม็ดอาร์ตเดิมหมดครับ ซีลทางมะพร้าวสีเดิมนะฮะ สภาพสวยซ้ายขวา ใครหาอยู่นะครับ Toyota Corolla Altis 1.8V ท็อปสุดปี 2016 ครับ คันนี้ราคาเพียง 379,000 บาทเท่านั้นครับ ด้านในสีดำครับ แผงประตูสีดำเช่นเดียวกันที่พักแขนเป็นหนังกระจกออโต้มีระบบเซ็นทรัลล็อกให้เรียบร้อย มือเปิดได้เป็นโครเมียมครับน็อตประตูเสา B นะครับ ฝั่งคนขับน็อตเดิมครับ สติกเกอร์สภาพสมบูรณ์ครับ กระจกมองข้างปรับพับไฟฟ้าปุ่ม Engine Start Airbag 7 จุด พวงมาลัยหนัง multifunction ครับ cruise control Paddle Shift มีให้ครับ เชื่อมต่อโทรศัพท์มือถือได้เลขไมล์แค่ 104,259 โลนี่คือไมล์แท้นะครับ เช็คได้รถสวยรถเดิมนะครับผมปี 2016 นะฮะรถ 8 ปีไมล์แค่แสนโล โอ้โห ต้องบอกว่าวิ่งน้อยมากครับ เป็นรถบ้านมือเดียวด้วย คอนโซลด้านหน้าสีดำครับ จอเดิม touch screen นะฮะ มีระบบนำทาง Navigator ตัวนี้เชื่อมต่อบลูทูธได้ครับ Air Auto นะฮะ มีโหมด Nano E กรองฝุ่น PM 2.5 ให้ด้วยครับ ช่อง AUX USB นะครับ ช่องชาร์จไฟ กุญแจรีโมทครบ 2 ดอกครับ เป็น smart keyless นะ เกียร์ออโต้ CVT 7 speed ครับผม เป็นเกียร์แบบขั้นบันไดครับ ส่วนเบาะก็จะเป็นเบาะหนังสีดำครับ ปรับไฟฟ้าฝั่งคนขับ สภาพเบาะถือว่าสวยเลยนะครับ ไม่มีรอยฉีกขาด อันนี้คือเบาะเดิมเลยนะ หนังเดิมติดมากับตัวรถเลยนะฮะ รถมือเดียวสวยๆครับ ด้านหลังกว้างๆ นั่งสบาย เบาะด้านหลังนี่โอ้โห รอยการใช้งานถือว่าน้อยมากนะครับ ที่พักแขน ที่วางแก้วมีให้เหมือน Toyota Camry เลยนะครับ แล้วก็มีม่านหลังให้ด้วยนะครับ แต่ว่าจะเป็นดึงมือนะครับ ช่องเก็บของสองฝั่งหลังคาเดิมฝ้าเดิมหมดนะครับผมนะตัวนี้นะครับดูเม็ดอาร์ตต่างๆ ดูเห็นไหมรอยจับหุ่นยนต์จากโรงงานนะ ครบสองฝั่งซ้ายขวาเลยนะครับผมใครหาอยู่หรือว่าสนใจนะครับสำหรับ Toyota Corolla Altis 1.8 ตัว V ครับท็อปสุดของตัวปี 2016 แล้วนะครับ รุ่นนี้เนี่ยผมบอกเลยว่าหายากมาก กับราคาแค่ 379,000 บาทนะครับ ถ้าสนใจติดต่อ 0894807362 ผมไอทออโต้ครับ เดี๋ยวเรามาดูบอดี้ด้านหน้าและเครื่องยนต์กันบ้างครับ สำหรับในส่วนของด้านหน้าและเครื่องยนต์ของรุ่นนี้นะครับ อย่างที่รู้กันเลยนะครับ รุ่นนี้เนี่ยจะเป็นเครื่อง Duo VVTi 4 สูบ 1,800 ซีซีนะครับผมเป็นเครื่องยนต์เบนซินล้วนไม่เคยติดแก๊สนะครับ นี่ผมสตาร์ทเครื่องยนต์อยู่นะครับ ลองฟังเสียงกันสักหน่อย นิ่งเงียบเลยนะครับ ภายในเครื่องแห้งกิ๊กเลยนะครับ ไม่มีคราบน้ำมันเครื่องไหลเยิ้มหรือว่ารั่วซึมนะรอยมาร์กสีรอย QC ตามหัวน็อตต่างๆ ก็ถือว่าอยู่ครบเลยนะสะอาดเลยนะครับอันนี้อย่างที่ผมแจ้งนะคันนี้เพิ่งเข้าใหม่ครับ ยังไม่ได้ล้าง ยังไม่ได้ปรับสภาพ ยังไม่ได้ทำอะไรกับตัวรถเลยนะครับสภาพสดๆเพิ่งเข้าร้านมาเลย โครงสร้างหลักๆ เบ้าโช้คหัวน็อตเดิมนะครับ รอยซีลเดิมทั้งหมดเลยนะครับผมน็อตฝากระโปรงนะครับ ด้านในนะครับ ไม่มีแกะไม่มีถอดครับนะฮะสวยเลยนะครับ คานซ้ายขวาคานหน้าเดิมหมดเลยน็อตคานหน้านะครับ ดูนะครับคานหน้าน็อตไม่มีแกะครับ หมายเลข Q ตรง QC ต่างๆ คืออยู่ครบนะ 3R 3L ครับ โช้คซ้ายขวาเดิมหมด ฝากระโปรงเดิมตาปั๊มโตโยต้านะครับ แผงฉนวนความร้อนอยู่ในสภาพสมบูรณ์นะ สติกเกอร์มอกคืออยู่ครบถ้วนนะครับ ใครที่สนใจหรือว่าตามหาอยู่ครับสำหรับ Toyota Corolla Altis นะครับ 1.8 ตัว V ปี 2016 ครับ คันนี้ราคา 379,000 บาทเท่านั้นครับ ถ้าสนใจนะครับ สามารถติดต่อสอบถามผมได้เลยที่เบอร์ 0894807362 ผมไอทออโต้ยินดีให้บริการครับผมสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ